สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีเหตุจราจลที่ถือว่าเป็นครั้งที่เลวร้ายที่สุดในรอบหลายทศวรรษของประเทศอังกฤษนะคะ
ครับ
ซึ่งก็เกิดขึ้นจากจุดเล็กๆ จุดหนึ่งนะคะ ย่านที่มีชื่อว่าท็อตแนมค่ะ อยู่ทางตอนเหนือของกรุงลอนดอนนะคะ แต่ว่าจากจุดเล็กๆ จุดนั้นเนี่ยก็แพร่ไปตามจุดอื่นๆ ย่านอื่นของลอนดอนด้วย แล้วก็ลามไปยังอีกอย่างน้อย 3 เมืองของประเทศอังกฤษค่ะ นั่นก็คือบริสตอล ลิเวอร์พูลนะคะ แล้วก็เบอร์มิงแฮมด้วย ซึ่งก็จากภาพนะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่ามีการเผาอาคารสถานที่ต่างๆ
ครับ
การเผารถยนต์ไปจนถึงการปล้นสะดมร้านค้าค่ะ
ซึ่งที่มาของเหตุจลาจลหลายๆเมืองในกรุงลอนดอนนะครับก็มาจากการเสียชีวิตของนายมาร์คดักแกนครับที่ชาวอังกฤษเองก็บอกว่านายมาร์คดักแกนนะครับถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรมอย่างไม่เป็นธรรมครับแล้วก็ที่ผ่านมานะครับก็มีการรายงานข่าวออกมานะครับถึงนิสัยแล้วก็ตัวตนของเขาออกมาใน2ลักษณะที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งครับบอกว่านายมาร์คนี่เป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่นะครับเป็นหัวหน้าแก๊งเลยในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่านายมาร์คจริงๆแล้วเป็นคนดีเป็นคุณพ่อที่ดีนะครับเป็นคุณสุภาพอ่อนหวานแล้วก็ไม่น่าจะมาจบชีวิตลงแบบนี้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่านายดักเกิลเนี่ยเป็นคนที่มีเชื้อสายแอฟริกันแคริบเบียนนะคะ หลายคนก็ยังคงตั้งข้อสงสัยอยู่ และตำรวจเองก็ยังคงสืบสวนกันอยู่นะคะ ว่าตกลงแล้วทำไมตำรวจจะต้องยิงเขา เขานั้นมีอาวุธปืนจริงหรือไม่ และมีการยิงตอบโต้กันจริงหรือไม่นะคะแต่นั่นเนี่ยอาจจะเป็นแค่เหตุผลส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของเหตุจราจลในครั้งนี้ เพราะว่าก็สื่อเองเนี่ยก็มีการวิเคราะห์กันต่อไปนะคะว่าจะเกิดจากเหตุความไม่พอใจของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลหรือเปล่านะคะ เรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น แต่ว่าในอดีตเองนะคะมีเหตุการณ์เรียกได้ว่าเหตุจราจลที่เคยเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่สมัยทศวรรษที่ 1980 นะคะ หลายๆเหตุการณ์เนี่ยก็มีความคล้ายคลึงคือเริ่มมาจากความไม่พอใจที่ตำรวจนั้นเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตนะคะของคนที่มีเชื้อสายแอฟริกันแคริบเบียนด้วยค่ะ
ครับ ครับอย่างในช่วงปี 2523 นะครับก็มีการประท้วงกันนะครับที่เมืองบริสตอลครับหลังจากที่มีคนคิดว่าตำรวจไปแทงวัยรุ่นตายนะครับช่วงนั้นครับก็มีการประท้วงขึ้น 2 วันตึก 150 แห่งแล้วก็ยานพาหนะอีก 100 กว่าคันก็ถูกทำลายนะครับมีคน 65 คนนะครับตำรวจ 200 กว่านายบาดเจ็บแล้วก็ตอนนั้นนะครับมีความเสียหายถึง 225 ล้านบาทครับ
แต่ว่าเหตุจราจลนะคะที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือเกิดขึ้นที่ย่านท็อตแนมของลอนดอนเช่นเดียวกันนะคะในปี 1985 ค่ะ ตอนนั้นนะคะเขามีชื่อว่า Broadwater Farm นะคะ เพราะว่ามีผู้หญิงแอฟริกันแคริบเบียนคนหนึ่งวัย 49 ปี เสียชีวิตระหว่างการตรวจค้นของตำรวจนะคะ การชุมนุมเล็กๆเนี่ยก็เลยลุกลามบานปลายไปจนเหตุรุนแรงระหว่างเยาวชนผิวดำกับตำรวจในช่วงนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ การจราจรที่เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1980 ก็จะเกิดจากความคลุมเครือนะคะไม่ชัดเจนระหว่างการเสียชีวิตของคนที่มีเชื้อสายแอฟริกันแคริบเบียนกับตำรวจนะคะมาเกี่ยวข้อง
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วตำรวจอังกฤษก็เหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ของคนผิวขาวค่ะ
ครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกหลายปัจจัยโดยเฉพาะในเรื่องของการตัดลดงบประมาณรายจ่ายนะครับที่ทำให้ประชาชนเกิดความไม่พอใจครับแล้วก็มีบทวิเคราะห์ด้วยนะครับที่เขาบอกว่ากลุ่มคนที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับก็คือกลุ่มคนที่เป็นคนอยู่ในวัยรุ่นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มีงบประมาณทั้งหมดนะครับตัดไปถึง 75% จากงบประมาณที่เคยมีอยู่ซึ่งก็แน่นอนว่าเมื่อชุบวัยรุ่นเหล่านี้นะครับโดนตัดลดงบประมาณไปเขาก็ไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะไปชมรมไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆที่ไหนนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้พวกเขาอาจจะออกมารวมตัวกันแล้วก็ทำอะไรในแนวทางที่ไม่ค่อยจะถูกต้องสักเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือมองว่าการตัดลดงบประมาณนะคะ วิกฤตเศรษฐกิจก็คืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้พฤติกรรมต่อต้านสังคม
ครับ
หรือว่าการว่างงาน แล้วก็อาชญากรรมนั้นเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นค่ะ ช่วงนี้นะคะจะไปฟังความคิดเห็นค่ะของนักวิชาการนะคะว่าปัญหาสังคมในอังกฤษเนี่ยนะคะรวมถึงวิกฤตเศรษฐกิจนั้นมันทำให้มีส่วนทำให้วัยรุ่นหรือว่าเยาวชนนั้นลุกขึ้นมามีพฤติกรรมต่อต้านสังคมแบบนี้นะคะ เพราะอะไรแล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ไปฟังความคิดเห็นจากดร.ณัฐนันท์คุณมาศอาจารย์จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาค่ะ ทีนี้อาจารย์มองว่าที่เขาเกิดการพฤติกรรมเลียนแบบในหลาย ๆ เมืองไปปล้นสะดมร้านค้าต่าง ๆ เนี่ยอาจารย์มองว่ามันเป็นความคึกคะนองของวัยรุ่นมากกว่า หรือว่ามันเป็นการแสดงออกความไม่พอใจที่มีต่อรัฐบาลนะคะ
ทั้งสองอย่างเลยค่ะทั้งสองอย่างก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นความไม่พอใจที่ไม่ได้เกี่ยวเฉพาะเรื่องที่มีคุณดักแกนเนี่ยโดนกระสุนลูกหลงอย่างเดียวแต่ว่ามันมีความไม่พอใจจากการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าบริเวณนอกลอนดอนที่มีปัญหายาเสพติดมีปัญหาเรื่องอาวุธสงครามมีปัญหาเรื่องอาชญากรรมทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตำรวจเนี่ยจับจ้องแล้วก็เป็นบริเวณที่มีคนผิวสีหรือว่าผู้ที่ไม่ใช่เชื้อชาติยุโรปคือคนขาวนะคะซึ่งทำให้ตำรวจเนี่ยมักจะปฏิบัติต่อคนพวกนี้บางทีก็เป็นลักษณะที่เขามีความรู้สึกว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนเขาแต่ว่าพฤติกรรม Copycat เนี่ยมันก็ผนวกกับความไม่พอใจทางด้านการปฏิบัติหรือทางสถาบันของรัฐบาลด้วยที่เลือกปฏิบัติต่อคนที่ไม่ใช่คนอังกฤษพื้นถิ่นนะคะเพราะว่าแคเมรอนเนี่ยได้ประกาศถ้าเราจำเคสนอร์เวย์ได้เนี่ย
ค่ะ
ที่ทางขวาจัดได้ออกมา สังหารหมู่นะคะในเคสของแคเมรอนณขณะนั้นเนี่ยเขาเริ่มพูดแล้วว่าเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับนโยบายพหุสังคมทางวัฒนธรรม
ครับอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าให้เทียบระหว่างความไม่พอใจความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจกับปัญหาเรื่องประเด็นเชื้อชาติที่หลากหลายเนี่ยฮะอันไหนมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยหลักกว่ากันนะครับในการที่จะเกิดเหตุจลาจลครั้งนี้ครับ
เริ่มจากทางเศรษฐกิจก่อนนะคะ คือว่าในทางเศรษฐกิจเนี่ยปัญหาเนี่ยมาจากเนื่องจากลอนดอนเนี่ยเป็นบริเวณที่มีประชากรที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเยอะ ประชากรเหล่านี้เนี่ยพึ่งพาเงินงบประมาณจากองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นลอนดอนเนี่ยเป็นหลักนะคะ เมื่ออังกฤษเนี่ยประสบกับภาวะวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าตัว credit crunch หรือว่า subprime เนี่ยรัฐบาลของเดวิดแคเมรอนเนี่ย พยายามที่จะออกนโยบายที่เรียกว่า Big Society ซึ่งฟังดูเนี่ยเหมือนว่าจะสร้างสังคมที่ผาสุกยั่งยืนเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยนัยยะของนโยบายนี้เนี่ยก็คือพยายามลดบทบาทของรัฐทางด้านงบประมาณ พยายามที่จะให้ประชาคมหรือว่าคนในบริเวณเดียวกันเนี่ยดูแลกันเองเป็นลักษณะอาสาสมัคร volunteer ซึ่งมันนำมาสู่การตัดงบประมาณของชุมชนในบริเวณนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นกระแสสร้างความไม่พอใจเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์มองว่าณขณะนี้นะคะดูเหมือนว่าปัญหาเนี่ยอาจจะค่อยๆลุกลามไปเรื่อยๆไหมคะคือแนวทางแก้ปัญหาเนี่ยควรจะใช้ไม้แข็งหรือเปล่าในการที่จะปราบปรามวัยรุ่นคึกคะนองพวกนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็มีการปราบจลาจลที่บอกว่าใช้กระสุนปลอม
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องการปราบจลาจลของอังกฤษเนี่ยจะไม่ค่อยมีคุณภาพเมื่อเทียบกับประเทศยุโรปอื่นนะคะ แล้วประเด็นหลักสำคัญก็คือว่าการพยายามที่มุ่งจะปราบปรามหรือระงับการจลาจลเนี่ย มันยังไม่ได้แก้ปัญหา
ค่ะ
ต้นรากของมัน
อืม
ว่าความไม่พอใจของเขาคืออะไร ความไม่พอใจเรื่องเจ้าหน้าที่ไม่อธิบายว่าทำไมถึงมีคนตายเกิดขึ้น
ค่ะ
หรือความไม่พอใจในตัวสถาบัน ซึ่งข่าวเนี่ยตีลักษณะที่ว่าเป็นเรื่องของวัยรุ่นเป็นเรื่องพฤติกรรมเลียนแบบ
ค่ะ
ซึ่งมันยังไม่ได้เข้าไปแตะปัญหาพื้นฐานอีกอันหนึ่งที่มันครอบทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้นะคะ หรือว่าเขาควรจะออกมา พูดว่าเขาจะ คืนงบประมาณทางด้านเยาวชนเขาตัดจาก วิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาตัดงบประมาณที่ให้การสนับสนุนชุมชนวัยรุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยที่จะมาทำกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์เนี่ยลงไปเยอะนะคะเขาควรจะออกมาคืนนโยบายอะไรบางอย่างเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ